ศีลในตอนนี้คือความละอายชั่วกลัวบาปในที่ลับที่แจ้ง คำว่าที่ลับที่แจ้งไม่ใช่ไปทำอยู่ในห้องคนเดียวนะ อันนั้นยังไม่ลับนะ เพราะเราก็เห็น แต่คำว่าลับจริงๆ คือทางด้านความคิดหรือมโนกรรม ส่วนมากคนจะผิดศีลข้อ 5 ซะส่วนมาก บางคนไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูด ไม่ประพฤติผิดในกามภายนอก ไม่พูดปดมดเท็จ หลอกลวง ไม่ดื่มเหล้า แต่มันเมาความคิดบัดนี้ ถ้าเมาความคิดเนี่ยรวบหมดเลยบัด ผิดทุกข้อเลย เพราะอะไร เพราะมันเมา มัชฌะปมาแปลว่าเมา เมาอะไรล่ะ เมาความคิดปรุงแต่ง คิดดีปรุงดีก็ยังเมาอยู่ เมาความคิด ถ้ายังคิดดีปรุงดีอยู่ มันก็พลิกปั๊บแล้วบัดนี้